กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จัดตั้งขึ้นตามนโยบายของรัฐบาล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียน ในการพัฒนาอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ พัฒนาคุณภาพสตรี เครือข่ายสตรี ตำบลราวต้นจันทร์ อำเภอศรีสำโรง เป็นอีกพื้นที่หนึ่ง ที่ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยผ่านกลไกขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาสตรีตำบลราวต้นจันทร์ ปัจจุบันมีคณะทำงาน 7 คน มีจำนวนสมาชิกประเภทบุคคลจำนวน 1,168 คน ประเภทองค์กรจำนวน 8 องค์กร ตั้งแต่ปี 2558 จนถึงปัจจุบัน ได้รับการอนุมัติเงินทุนหมุนเวียนจำนวน 25 โครงการ รวมเป็นเงิน 3,170,000 บาท ปัจจุบันมีโครงการคงเหลือ 8 โครงการ เงินจำนวน 927,859 บาท ส่วนใหญ่เป็นโครงการเลี้ยงโค และทำไม้กวาดดอกหญ้า และในปี 2566 ได้รับการสนับสนุนงบประมาณประเภทเงินอุดหนุนจำนวน 10,000 บาท มาส่งเสริมการสานตกหวายเทียม ผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการหนี้ในระดับตำบล คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาสตรีตำบลราวต้นจันทร์ สามารถบริหารจัดการหนี้ได้โดยไม่มีหนี้เกินกำหนดชำระ กลุ่มที่ได้รับการอนุมัติเงินทุนหมุนเวียน สามารถชำระหนี้โดยตรงตามกำหนดทุกกลุ่ม คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาสตรีตำบลราวต้นจันทร์ ได้มีการบูรณาการทำงานร่วมกับองค์กรต่างๆในพื้นที่ เช่น การส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว การรณรงค์การทำหลุมขยะเปียกลดโลกร้อน ร่วมกับกศน. ในการฝึกอบรมอาชีพ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบล และกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในการปลูกพืชผักผลไม้ตามโครงการ หนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน ภายในพื้นที่ตำบลราวต้นจันทร์ นอกจากนี้ คณะขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาสตรีตำบลราวต้นจันทร์ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านตำบลราวต้นจันทร์ สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการร่วมกิจกรรมระดับอำเภอและจังหวัด ด้านการปฏิบัติหน้าที่งานตามบทบาทหน้าที่ คณะทำงานขับเคลื่อน ได้ดำเนินการตรวจสอบความถูกต้อง โครงการที่สมาชิกยื่นขอรับการสนับสนุน ให้คำแนะนำ และเป็นที่ปรึกษาของสมาชิก ติดตามการดำเนินงานของสมาชิกกองทุน และรายงานผลการดำเนินงาน ปัญหา และอุปสรรคให้กับคณะทำงานระดับอำเภอทราบอย่างต่อเนื่อง
แม้ จะไกล จะไปให้ถึงสักวัน จะก้าวไปมองวันที่สวยงามอย่างภูมิใจ
วันนี้คณะทำงานของกองทุนสตรีเนาะของตำบลราวต้นจันทร์มาเยี่ยมชมโครงการเลี้ยงวัวของ หมู่สองที่ขอโครงการไป ก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงมั่งการดำเนินงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็เราได้เงินมาแล้วก็มาซื้องัวรวมกลุ่มกัน แล้วก็มีผู้ดูแลสองคน คนอีกสองคนเอาไปหาหญ้ามานี่เป็นผู้ดูแลคอยปล่อยงัวคอยดูงัวอยู่บ้าน
อ๋ออันนี้ให้เขาไปหาวัสดุมาอะไรอย่างงี้
ให้วัสดุมา แล้วก็มี ทุนนั้นเราเอาขยักไว้ซื้อหัวอาหารมั่งอะไร เราไม่ได้ซื้องัวหมดทีเดียวที่
จากซื้อวัวนะ
จากซื้องัวหมด
อ๋อก็มีซื้อหัวห่านมีซื้ออะไรมั่ง
ซื้อหัวอาหารซื้อข้าวโพดมั่งอะไรมั่งนี่ซื้อต้น
อ๋อ
เพราะว่าเป็นกองกลาง
ข้าวโพดซื้อ
แล้วหญ้าส่วนมากก็จะเป็นเราสองคนที่ไปเอามาจ้ะ
ใช่ไปตัด
อ่า
อ๋อ
อีกคนเก็บ
ตัด เก็บ
เออนั่นตัดก็เก็บ
ตัดข้าวโพด
นี่ก็คนไอ้นี่คนให้
อันนี้ก็คนให้หัวให้หัว
อาหารวัว
เพราะว่าบ้านอยู่พื้นนี่เนาะเป็นบ้านเขา
คนเลี้ยงอยู่บ้าน
อืม
จากก็ได้โครงการมานี่ได้ขายไปมั่งยัง
ขายไปมั่งแล้วขายไปชุดนึง
อ๋อ
ก็ได้กำไรก็แบ่งกันไปแล้วก็เหลือก็ไปซื้อมาใหม่
แล้วไปซื้อมาใหม่
อ๋อนี่เป็นชุดไหมแล้วใช่ไหมฮะอ๋อเป็น
ชุดไหม
ก็เหมือนเอากำไรไปกิน
ชุดไหม อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เอาทุนมาซื้อไหม
อ่า
เออทุนที่เรามีอยู่เราก็เอามาซื้อหัวไหมอีก
ใช่ใช่
ถ้า
กำไร
อืม
สมมุติว่าหมดชุดนี้แล้วคิดว่า
ก็แบ่งกัน
จะ
อยากขออีกไหม
อืม เออ
ก็น่าจะขออยู่
เพราะว่าโครงการเขาดีเนาะเราก็อยาก <laughs> เออดอกมันถูกด้วยอ่ะ
เออ เออเออแล้วก็ดอกเบี้ยมัน นะ อ่าดอกเบี้ยมันถูกแล้วเราก็ส่งตามกำหนดที่ได้ให้เขานั่นจะให้ชำระเราก็ส่งตามกำหนด
ส่งตามกำหนดเขา
ใช่
อ่า แล้วส่วนมากถ้าบางครั้งมีปัญหาเราจะแก้ไขปัญหายังไง ที่ว่าเอ๊ะใกล้จะส่งแล้วยังไม่มีเงี้ยเราจะเอาอีส่วนไหนมาส่งอะไรเงี้ยบางครั้งที่วัวขายไม่ได้อะไรเงี้ย มันมีทุนสำรองอะไรตรงไหนไหม
ทุนเองไง
เราก็ทุนเอง
อ๋อ
หนามั่งอะไรมั่งเงี้ยส่งไปก่อนได้เข้าอะไรงี้
เออเออเออ
เพราะ
ไง
เพราะงัวมัน
ว่า
เออ
เงินมันก็ยังอยู่ใน
จะขายจัง
อ่า
วัวเนาะ
ใช่
ใช่มันจางจังหวะอย่างเงี้ยก็เลยอยากรู้ไงว่า
เออ
งัวมันจะขายปึ๊กปักเลยก็ไม่ได้
เออ
อ่าอ่าอย่างเงี้ยงัวถูกแล้วเนี่ยมั้ง
มันต้องดูช่วงเวลาตลาด
อ๋อก็เรา
ขายเป็นช่วงว่า
ไม่มีปัญหาตรงนั้นเนาะเพราะว่าเห็นของตำบลเรานะไม่เคยมีการค้างชำระหนี้ก็เลยอยากสอบถามว่าทุนตรงนี้อะเวลาจะส่งอะเอามาจากตรงไหนก็เก็บขยักไว้จากการที่ว่า
ใช่
ทำไรทำนาได้มั่งแล้ว
อ๋อ
เออ
อ่าอ่า
ทำอาชีพเสริมเราเก็บไว้มั่งพอไม่
อืม
ถึงเวลาส่งแล้วก็เอาไอ้นี่ไปส่งก่อนงัวมันยัง
เสริมก็มีอะไรมั่งนะ
มีไม่กวาดมี
อ๋อมีไม่กวาดมั่งก็ยังพอได้อย่างเงี้ยเนาะเก็บ
ไม่กวาด ทำนาทำ
ไปรับจ้างแล้วอื่นอีกกะ
ไอ้รอบ
อ๋อมี
นี้ก็ซื้อเท่าเดิมใช่ไหม6 ตัว
6 ตัวเท่าเดิมงัว
อืมอืม
ค่ะวันนี้ก็กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนาะของคณะทำงานมาเยี่ยมของกลุ่มที่ว่ากู้มาทำไม้กวาด
จ้ะ
อยากจะมาดูมาถามว่าที่กู้มาเป็นยังไงมั่ง ผลกำไรหรือว่าอะไรเงี้ย
ก็ดูดีเนาะทำก็พอไปได้อะ
จ้ะแล้วพอได้เงินมาปุ๊บนี่ไปซื้อ
ไปซื้อดอก
มารวมกันมาซื้อเลย
จ้ะจ้ะไปซื้อดอกมาใหม่แล้วก็ทำกันไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะ
จ้ะแล้วเวลาขาย
ขายรวมกัน
รวมกัน
จ้ะ
แล้วก็มาเฉลี่ยแบ่งกันไปแล้วก็ซื้อดอกไหม
จ้ะ ซื้อดอกมาทำอีกอย่างนี้แหละ
อืม
จ้ะ
แล้วมันพอจะได้ดีไหม
จะพออยู่ได้เนาะก็
พออยู่ได้
พอได้
อันนี้ส่งงวดสุดท้ายไปแล้ว
ใช่
จ้ะ เราอยาก
จะเอาต่ออีก
อ๋อ
พื้นที่ตรงนี้เดิมเป็นพื้นที่ทำนาค่ะ แต่ทีนี้พอดีได้โครงการจากพัฒนาชุมชนค่ะ ขุดโคกหนองนา ทีนี้พอเริ่มขุดตั้งแต่ปี 63 ต่อ 64 พอขุดแล้วก็ได้พืชพันธุ์จากโครงการนะคะที่ จำหน่ายมาให้ ถ้าทำเป็นพื้นที่ HLM ค่ะ3 ไร่ 3 ไร่แล้วขุดเสร็จแล้วมีพืชพันธุ์มีสัตว์ มีอุปกรณ์การทำ มาให้ แล้วที่ทำจากขุดเสร็จเลยก็คือปลูกต้นไม้ ไม้ผล พืชผัก ไม้ยืนต้น ไม้เศรษฐกิจ ที่เราอยากได้ทุกอย่าง พอปลูกเสร็จ ก็ดำเนินการมาเรื่อยๆค่ะ ตลอดมา แล้วพอมาปี 64 ก็ได้ รู้เรื่องโครงการของเงินงบโครงการบทบาทสตรี ก็ได้ดำเนินการขอกู้ยืมมาเป็นเลี้ยงโคค่ะ แต่ทีนี้ ได้จาก โคอย่างไรก็คือว่าโคคือเลี้ยงพื้นที่ข้างๆ แล้วเอา ขี้วัวมาเป็นปุ๋ยมาเป็น ทำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกบำรุงต้นไม้ในโคกของน้องนาของเรา พอทำเสร็จแล้วก็คือได้ขายได้กินก่อนค่ะกินแล้วก็เหลือขาย จาก โครงการทั้งสองโครงการนี้ ได้ประโยชน์มากๆค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ